เปิดแอร์เอ้ยเปิดกระจกไหมอะ
อืม ซอยไหนดีวะ
เดี๋ยวมีคนบอกให้อยู่ตรงนั้น อ่ะ ลงเรือพา เอ้ยพาพี่หมีขาวลงเรือ เหม็นน้ำมัน ของเราตรงนี้ชั้นสาม
เอาละตุ๊ก
อยู่นี้
ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเออเก๊กใหญ่เลย
ทำไม
<laughs> อ่า
อ่า วันนี้เราเลี้ยวไหน
เลี้ยวขวา
ออกขวานะคะ
เลี้ยวขวา
อุ้ย
เลี้ยวขวา
ของเราออกก่อนเพราะว่าเราอยู่อยู่อยู่รถกลางไง สามระวังนะคะ
อืม
เปิดไฟเลี้ยวขวาเลย อืมทางลง อืม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท
ไป
ขึ้นแล้ว จี พี เอส
อืมไปไป ไปเลย
ฝั่งซ้ายไม่มีคนไปเลย <laughs> มีแต่ฝากันหมดเลยฝั่งซ้ายไม่มี
ขับต่อไปอีก
พอละ
สิบหก กิโลเมตร
สวยนะสระก็สวยนะ
มีลมแรงมากเลย
อืม
เฮ้ยมันลึก อุ้ยสั่งลึกมากเลย
หาลึกปะ
ลึก
โหลึกมากเลยใช่ปะเออ
มีเพื่อนสวยตรงนี้
ฮะ
เพื่อนอยู่
เออ
อ๋อ
เหมือนสระส่วนตัวเลยว่ะไม่มีคนเลย อืม ดูน้ำทะเล น้ำทะเลแรงมาก ไม่ได้ลงเลยนะคลื่นมันแรงนะเลยไม่กล้าลง เนี่ยเห็นไหมตุ๊ก พอเรามาช่วงหน้าฝนมันจะดีอย่างเงี้ยเห็นไหม
ไม่มีคนเลย
เออ แต่น้ำทะเลมันแรงนะ
มะพร้าวลูก
หืม
มะพร้าวลูกหนัก น้ำทะเล
เออ มันยังต้นอยู่ไง
คลื่นอย่างแรง
ตีลังกาสามตลบดิ
ว่ายน้ำ ว่ายว่ายไปทางนู้น
แล้วมันต้องเป็นไรทำไมกลัวกล้องจัง <laughs> นี่โชว์ว่ายนี่นี่ อืม
นายแบบ
โอ้โหหลังกระแทก
แสบ
สุดแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว
ทุกทุกเคยเห็นผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำป่ะเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะ เคยเห็นที่เขาชอบเขาชอบลง TikTok ลงยูทูบอ่ะ เขาเขาจะดำน้ำเนี่ยเราขึ้นมาจะเสยผม ดำดำ
ทำแบบนางเอกอะนางเอก ทำแบบนางเอก
ไม่รู้ว่าเออท่าไม่ติดครับแล้วอยาก แล้วมีท่าขึ้นบันไดเซ็กซี่ด้วยนะผู้หญิงนะผู้หญิงนะใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะเขาจะขึ้นอย่างนี้ เขาจะขึ้นอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็จับนี้ก่อน แล้วจับนี้จับนี้ก่อนนะแล้วก้าวนี้ แล้วก็จะแอนตูดหน่อย
ใช่เหรอ
<laughs> กำลังฟินกำลังฟิน <laughs>
หามุมถ่ายถ่ายเปลี่ยนเปลี่ยนโปรไฟล์หน่อย
อืม ตรงนี้หน้าหาดไก่แบ้นะครับ นี่ครับรีวิว ไก่แบ้ บรรยากาศตอนเช้า อืม อืม แสดงว่าฝนตก ฝนตกนะ คืน ลมแรงมาก ดีนะที่ สมัยนี้มีโทรศัพท์ดูได้ ไม่งั้นนั่งกันเซ็งเลยนะ ครึ่งชั่วโมงอะเนี่ย นี่ขนาดวันธรรมดานะ
ชั่วโมงแล้ว
ใช่
อีกประมาณ สิบห้านาทีก็ชั่วโมงเต็มๆเลย
นี่เราจอดคาตรงเนินเชิงเขาพอดีนะ เป็นเนินขึ้นพอดีเลยอืม
เราขึ้นเรือ
ติดยาว นี่วันจันทร์นะครับยังเยอะขนาดนี้รอครึ่งชั่วโมงถ้าวันธรรมดานี่ไม่รอไปสองสามชั่วโมงนะ